ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One เขตดินแดง และทรงเปิดชมรม และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเฝ้าระวังนักศึกษาให้ปลอดภัยจากยาเสพติด โดยให้นักศึกษาจัดกิจกรรมร่วมกันที่แสดงออกถึงความรักความอบอุ่น ร่วมสุขร่วมทุกข์ เข้าใจและแก้ไขปัญหาระหว่างกัน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิก มีทักษะในการดำรงชีวิต ปลูกฝังเจตคติให้รู้จักปฏิเสธสิ่งเสพติดภายใต้พระดำรัส เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยนักศึกษาได้จัดตั้งกลุ่มกิจกรรมต่างๆ อาทิ กลุ่มประดิษฐ์หุ่นยนต์ และได้พัฒนาเป็นหุ่นยนต์กู้ภัย ทำลายวัตถุระเบิด ส่งมอบให้นำไปใช้ในภารกิจต่างๆ ที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และยังมีกลุ่มสอนทำเค้กบราวนี่อบไมโครเวฟ การทำช่อดอกไม้จากกระดาษ การทำบุหงารำไป และศิลปะเดโคพาจ จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีการจัดตั้งชมรม To be Number One ในชุมชนกรุงในชุมชนกรุงเทพมหานคร จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ชุมชมรม ครบทั้ง ห้าสิบ เขต มีสมาชิกจำนวน เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนในส่วนของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร มีการจัดตั้งชมรม To be Number One จำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด ชมรม ครบทุกโรงเรียน ตามมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร มีสมาชิกกว่า สองแสนห้าหมื่น คน และของเขตดินแดง ซึ่งได้สนองพระดำริในการจัดตั้งโครงการ To be Number One และมีผลสำเร็จในการดำเนินงานแล้วระดับหนึ่ง ได้แก่ชมรม To be Number One เคหะชุมชนดินแดง แฟลต หนึ่งถึงยี่สิบ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทน หนึ่งในสิบ ชมรมของกรุงเทพมหานคร และในการประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้าโชคชัยร่วมมิตร ได้รับรางวัลชมเชยประเภทชมรม To be Number One ในสถานประกอบการขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากศูนย์บริการสาธารณสุข สี่ ดินแดง และศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบสอง สามเสนนอก จำนวน สามสิบ คน ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ พร้อมกับตัวแทนผู้ปกครองและครอบครัวเฝ้า โอกาสนี้ได้พระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกยาเสพติดได้อย่างถาวร